อ้าวจัดชุด spin ไปไอจัดชุด bait ไปแล้ว spin ไม่มาได้อย่างไร HaThaiFishing ต้องจัดให้นะคะ กับช่วงนี้มือใหม่ไฉไลจัดได้เลยนะจ๊ะ spinning นะคะ วันนี้เราขอจัดนำเสนอคันใหม่ล่าสุดนะคะ ของ WEEBASS ซึบาสะนะคะ จริงๆมันก็ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดหรอก แต่มันเป็นรุ่นมาตรฐานที่คนนิยมกันนะคะ หากันเยอะ ข้อสำคัญคือมันได้สอง option หลักนะคะ ก็คือความยาว เจ็ด ฟุต สองท่อนอ่าซึ่งหาไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่คันตีกับปอมเขาชอบทำหกฟุตหกนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญคือให้ไกด์ฟูจิมาด้วยนะคะ เนื้อ blank จะเป็นออกแนวลาย Kevlar นะคะ ลาย Kevlar หล่อๆ เป็นสไตล์ Japan รุ่นใหม่นะคะนี่จะทำออกสีออโรราเล็กๆนะคะ เป็นมุกเล็กๆนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นแนวแบบ Kevlar นะคะ สีดำเทาดำเงานะคะ ไกด์จะเป็นไกด์สีนี้นะคะนี่แหวนแต่งสีดำทองนะคะ พอประกบกับเจ้าตัวนี้ พระเอกของเรานะคะ WEEBASS Iron นะคะ ตัวนี้เคยทำโปรโมชั่นนะคะ รอกปกติเนี่ยขายอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ร้านหทัยเราไม่มีโปรเดือน สิบเอ็ด นะคะ หาโปรไม่ได้ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาลดให้เหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้เราจะลดอีกนิดนึงนะคะ โดยการจัดชุดให้ลูกค้าไปเลยนะคะ แล้วเราจะแถมสาย พี อี ให้คุณไปด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนเป็นมือใหม่นะคะ หนูก็อยากให้ได้รอกในราคาที่แบบ รอกกับคันในราคาที่ดีหน่อยนะคะ ทำไมถึงชอบเจ้าตัวนี้รู้ไหมคะ เพราะตัวนี้เขาใส่น็อตแต่งแขนเกลียวมาให้นะคะ เปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะ อันนี้จะลองถอดให้ดู ถ้าเราจะสลับขวาเราก็ขับสลับอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ หมดแล้วนะคะ หมดยุคลอกลอกแขนเสียบแล้วนะคะ หมดยุคไปแล้วนะคะ อย่างนี้มันจะแข็งแรงกว่านะคะ เวลาเราใส่เข้าไปนะคะ ให้กินเกลียวแล้วก็หมุนเดินหน้านะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ เป็นสี Iron Man นะคะ แดงทองในตำนานนะคะ น็อตแต่งเวลาเราไปซื้อแยกเนี่ยมันสี่ร้อยบาท หนูเลยอยากจัดชุดนี้ให้ลูกค้ามือใหม่ บางคนน้องๆหนูๆอ่ะไปซื้อรอกแบบ no name มา แล้วก็มาขอให้หนูอ่ะช่วยหาอะไหล่แต่งให้นะคะ เวลาคุณไปหาอะไหล่แต่งอย่างตัวเนี้ยสี่ร้อยบาทไปซื้อเพิ่ม เผลอๆได้รอกดีๆไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ก็เลยแนะนำว่า เอ้ย ลองดูชุดนี้ไหมนะคะ สีแดงทองหล่อๆนะคะ แขนเกลียวนะคะ สเปคตัวนี้จะอยู่ที่ลูกปืนสแตนเลสห้าบวกหนึ่งตลับนะคะ เบรกสูงถึงหกกิโลนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าจัดโปรสวยๆอย่างเงี้ยน้ำหนักรอกอยู่แค่สองร้อยหกสิบสองกรัมนะคะ เบรกสูงมากนะหกกิโลเนี่ย ใส่สายได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ สองร้อย เมตรนะคะ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็ ศูนย์จุดสองแปด หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ตัวนี้มีประกันของบริษัท WEEBASS ด้วยนะคะ ต่อให้ลดโปรก็จัดประกันให้นะคะ ด่วนๆนะคะจำนวนจำกัด เดี๋ยวเราจะไปว่าราคากันท้ายคลิปนะคะ เจ้าชุดนี้ ขายลูกค้าไปตีอะไรได้บ้าง กระพงเก๋าช่อน อ่า กระพงเก๋าช่อนนะคะ นี่ เตรียมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอได้เลยนะคะความยาวเจ็ดฟุตสองท่อนนะคะเด้งดีนะคะ sensitive ดีนะคะอ่าเวลาเราข้อดีของการที่เอาคันเจ็ดฟุต weight สิบยี่สิบไปเล่นงานปลาช่อนคืออะไรรู้ไหมคะหนึ่งคือมันตีได้ไกลทำระยะได้ไกลแต่ เวลาเจอหมายที่มันรกมากๆอย่างเช่นแบบ กอหญ้าเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าคัน weight อ่อนพวกแปดสิบเจ็ดเนี่ยมันจะติดนะคะมันจะติดติดคือกอออกมาไม่ได้แต่ถ้าคัน weight สิบยี่สิบเนี่ยเรายังสู้เรายังล้างเรายังงัดออกมาได้ยังได้ตัวนะคะยังได้ตัวไม่ให้มันเข้าไปพันแล้วก็เสีย เสียปลาไปนะคะตกมาทั้งทีก็ต้องอยากได้ตัวนะเข้าหมายรกและยิ่งบ้านเราอ่ะหมายมันรกนะคะพี่ขยงขยะเยอะหนึ่งนะคะสองผักตบนะคะตัวฉกาจฉกรรจ์เลยนะคะโคตรโหดนะสายดีๆเข้าไปออกมาเป็นขุยหมดนะคะแต่ถ้าเราเป็นนักตกปลาเรื่องอย่างนี้เราก็ยอมได้นะเพราะเราอยากตกเนอะโอเคนะคะคันความยาวเจ็ดฟุตสองท่อนนะคะมาพร้อมซองผ้าอย่างดีนะคะนี่ของแท้นะคะ weight สิบยี่สิบ weight สายสิบยี่สิบนะคะตีเหยื่อระดับพวกสิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรัมกำลังดีนะคะก็ สิบสี่กรัมก็ประมาณพวกปลายางไซส์กลางนะคะกบยางก็ใช้ได้แล้วกบกระโดดแน่นอนนะคะบัตรเบสตีได้มินนาวตีได้นะคะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่หนูแนะนำนะคะอ่ะมามาว่ากันต่อถึงเรื่องราคานะคะเจ้าตัวนี้นะคะ ฟังดีๆนะคะทำโปรโมชั่นแค่คลิปนี้เท่านั้นนะคะคันเบ็ดลดโปรอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รอกนะคะจากเก้าร้อยเก้าสิบเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะแถมน็อกแต่งไปให้เรียบร้อยมาพร้อมกล่องอย่างดีนะคะ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะมีค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าซื้อครบชุด จะเป็น สองพันสองร้อยสามสิบ บาทแล้วนะคะ ยังไม่รวมแถม พี อี เลยนะคะยังไม่รวมสาย พี อี เลยถ้าคุณไปซื้อแยกนะคะเอาสาย พี อี อีกสองร้อยเอางี้บอกไปแล้วว่าจะแถมก็ต้องแถมนะคะจริงๆชุดเนี้ยมัน สองพันสองร้อยสามสิบ บาทแล้วยังไม่รวมแถมยังไม่รวมสาย พี อี ถ้าคุณไม่ได้ซื้อกับร้านหาไทยแต่เราเอาสายดีแถมไม่ให้ด้วยในราคาครบชุดแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ฟังไม่ผิดนะคะชุดอย่างดีนะคะ spinning มือใหม่มือเก่าก็ตีได้นะคะเป็นชุดรวมๆอเนกประสงค์เล่นได้หลายๆงานนะคะทั้ง น้ำจืดน้ำเค็มนะคะตีชายฝั่งก็เล่นได้นะคะเป็นชุดอเนกประสงค์นะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทหนูแถมสาย พี อี อย่างดีเจแปนนะคะ นี่ พี อี สองนะคะรับได้เท่ากับสามสิบปอนด์นะคะเป็นสายสลับสีนะคะหนึ่งม้วนหนึ่งร้อยเมตรนะคะ มูลค่าหนึ่งม้วนเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลดโปรจากสามร้อยห้าสิบบาทใครอยากสั่งเพิ่มกดเพิ่มได้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งม้วนนะคะจัดโปรให้วันนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อครบชุดหนูแถมให้ฟรีนะคะ แถมลดราคาให้อีกนะคะชุดหนึ่งจะเหลือแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครอยากซื้อแยกแบบมีเหล้ามีคันอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะซื้อแยกได้คันทำโปรเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่วนรอกจัดโปรเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะสาย พี อี เหลือสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งม้วนนะคะ ค่าส่งก็คือคันเบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รอกห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สาย พี อี อี เอม เอส ห้าสิบบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเลยไปรวมๆกันดูนะคะ ซื้อครบชุดถูกกว่า แต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วก็รอกกับ รอกกับสายกับคันอะไรพวกนี้ สมมุติถ้าเราซื้อคันพร้อมสายได้ไหมพี่ ไม่เอารอก ผมมีรอกอยู่แล้วได้นะคะ ค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองก็คือหมายถึงเหมารวมค่าส่งได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับมือใหม่มือเก่า จัดด่วนๆกับชุดน่ารักน่ารักพร้อมๆอย่างนี้นะคะ ที่ร้านHaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า เราจัดให้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ